ตูด,ดนั่นตัวกลมบล็อกเลยลูกอืมตัวกลมบล็อกเลยดูเดยวก็หงายท้องอ่ะดูทำท่านั่งกินอ่ะเด้วก็หงายท้องตึงลงมาแล้วอืมเดกก็หงายทอ้องอกินกินายาลูกให้ยใหม,มให้อุ้ม,มก็ไม่ให้อุ้มอุ้มก็ไม่ให้อุ้มตอนเนี้ยดูพุงอ,ะอ่ะกิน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 ดีๆลูกกินดีๆ อืมอร่อยที่ฉุดเลยครับอร่อยที่ฉุดเลยครับดูดูตูดนี่ตูดใหญ่มากเลยเนี่ยดูตะอ้วนอืตอ้วนอะตาอ้วนอืมตอ้วนกินดีๆลูกกินดีๆนะเออแ้่ก็หายท้องจนได้ยายว่า